วันที่หลวงปู่บรรลุธรรมน่ะเป็นวันที่ กระแสบุญน่ะแรงมากๆแรงจนแบบว่า ปกติมนุษย์คนหนึ่งบรรลุธรรมพญามารก็คือก็กลัวแบบโคตรกลัวแล้วอะแค่คนธรรมดาคนจะบรรลุธรรมแต่ลองนึกถึงว่าคนคนนั้นคือพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่มาเป็นมนุษย์ก็แบบการสุดฤทธิ์สุดเดชกลัวสุดๆแล้วอะแต่นี่หลวงปู่บุคคลอย่างเช่นพระเดชพระคุณหลวงปู่กำลังจะบรรลุธรรม มันจะขนาดไหนอะการสู้กันระหว่างของกระแสบุญกับกระแสบาปวันนั้นจึงเป็นวันที่แบบกระแสบุญจะแรงมากขนาดไหนวันที่หลวงปู่บรรลุธรรมจะเป็นวันหนึ่งที่แบบใครที่แบบว่าได้รู้จักพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้มาเชื่อมสายบุญกับท่านกระแสบุญที่หลวงปู่ท่านบรรลุธรรมเนี่ยเป็นกระแสบุญที่แบบเป็นกระแสบุญเป็นความสว่างที่มันแบบพลิกโลกเลยนะเพราะว่าในยุค 2,500 กว่าปีเนี่ยพระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็พูดเองว่าหลังจากพุทธปรินิพพาน500 ปีคนที่บรรลุธรรมแบบท่านไม่มีอีกเลยธรรมะที่แท้จริงของพระเจ้าหาคนที่บรรลุเนี่ยหลัง500 ปีหลวงปู่เขาใช้คำว่าดับไปเสียเกือบ 2,000 ปีมันเกิดขึ้นอีกทีที่วัดปากน้ำวันนั้นจึงเป็นวันที่สำคัญแบบ มากๆเลยคนที่รู้จักเดชคุณหลวงปู่จึงเป็นบุคคลที่มีบุญมากๆและได้มาเชื่อมสายบุญกับท่านว่าท่านเป็นเหมือนจะเป็นเหมือนเนื้อนาบุญให้เราในวันนั้นเรามากตัญญูบูชาทำท่านทำที่ท่านเนี่ยบุญเนี่ยเกิดที่เราท่านถือว่าเป็นทักขิไณยบุคคลที่สำคัญมากๆที่หลวงปู่เคยพูดกับอุปถากไว้ เอ็งอุปถากพระอื่นเป็น10 องค์ ไม่เท่าอุปถากข้าองค์เดียวเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย หลวงปู่ท่านพูดด้วยความ อ่อนน้อมถ่อมตนแบบสุดๆแล้ว
นิ่งวันนั้นพญามารสะดุ้งพลึบหมดเลย เรียกว่าพบพญามารทั้งหมด มีเท่าไหร่เนี่ยกลัววันนี้ วันแห่งชัยชนะ ใครไม่มานี่นะวันพระหน้านี่นะขอบอกแพ้เขาแล้วแหละ เพราะเป็นวันแห่งชัยชนะ
ถ้าเป็นสมัย ที่หลวงพ่อท่านออกมาบอกเอง นะใน DMC เนี่ยนะวันหลวงปู่บรรลุธรรมเนี่ยนะ พิธีช่วงสาย ที่วัดพิธีไหว้ครูวิชาธรรมกายเนี่ย ท่านจะ บอกว่าสำคัญมาก ถึงขนาดที่ว่าไม่มานี่ก็แพ้เลย นะเพราะวันนั้นเป็นวันแห่งชัยชนะ ใครที่รู้จักพระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ย คือไม่มานี่คือแบบว่า คือไม่รู้จะพูดยังไงเลย เพราะฉะนั้นนี่คือแบบ ยังไงเราตัวเราแล้วคนที่เรารักเราต้องมาให้ได้
วันเสาร์ที่ 10 กันยานี้ ขอเชิญลูกหลานหลวงปู่จากทั่วโลก มาร่วมกันแสดงกตัญญูกตเวทิตา บูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ครบรอบ 105 ปี เวลา 9:30 น.พิธีบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย สำคัญมากพลาดไม่ได้ และเวลา 1 ทุ่มตรง พิธีเจริญพระพุทธมนต์ และพิธีฉลองชิตังเม 10 กันยานี้ ลูกหลานหลวงปู่ต้องมา ต้องมาให้ได้ พลาดไม่ได้ ใครไม่มา แพ้ เข้าร่วมได้ที่ไลน์1 ล้านเพื่อพ่อ ID ไลน์ @lovepapa101